สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สมาคมฟุตบอลยืนยันไม่ประมาท แม้ทางผู้เชี่ยวชาญจากกรมควบคุมโรค จะแนะนำทัพทีมชาติไทยกลุ่มแรก สามารถซ้อมร่วมกันได้แบบเว้นระยะห่าง หลังตรวจครั้งล่าสุดไม่พบเชื้อแล้ว ยังคงยืนยันให้ซ้อมแยกกัน อยู่ห้องใครห้องมัน เน้นฟิตเนสเช้าเย็นแบบออนไลน์ ส่วนกลุ่ม 2 จาก 4 สโมสร เข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด -19 แล้ว รอลุ้น ผลหากเป็นลบ พร้อมเข้าแคมป์ที่บางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการทันที ด้านนายแพทย์ไพศาลจันทรพิทักษ์ ประธานฝ่ายแพทย์สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเชื่อมั่น นักเตะกลุ่มแรกไม่น่าพบเชื้ออีก หลังตรวจมาแล้ว 3 ครั้ง และปฏิบัติตามมาตรการการคัดกรองที่เข้มงวด ความเคลื่อนไหวของทัพช้างศึกทีมชาติไทย ภายใต้การคุมทัพของอากิระนิชิโนะกุนซือชาวญี่ปุ่น ชุดเตรียมทำศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 กลุ่ม G ใน 3 นัดที่เหลือ ณ ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ที่ต้องแยกการเก็บตัวฝึกซ้อมเป็น 2 กลุ่ม คือกลุ่มแรกจำนวน 21 คน เก็บตัวที่แคมป์ฝึกซ้อม สนามวิวมิลโดยยังอยู่ในช่วงของการกักตัว หลังการตรวจหาเชื้อรอบ 2 ไม่พบการติดเชื้อ ซึ่งมีการซ้อมแบบออนไลน์ เน้นหนักในเรื่องของความแข็งแรง และเสริมสร้างสมรรถภาพทางร่างกายเป็นหลัก ส่วนกลุ่มที่ 2 จาก 4 สโมสรได้แก่ สิงห์เชียงรายยูไนเต็ด ชลบุรี FC บุรีรัมย์ยูไนเต็ด และทรูแบงคอกยูไนเต็ด รวมทั้งสิ้น 18 รายล่าสุด ก็ได้มีการเข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด เพื่อเตรียมความพร้อม ก่อนเข้าแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อมตามโปรแกรมที่วางไว้ ณ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเทรนนิ่งแคมป์จังหวัดสมุทรปราการแล้ว ซึ่งเมื่อผลตรวจออกมาก็จะเข้าแคมป์ทันที จากนั้นนักเตะทั้งสองกลุ่มจะซ้อมตามโปรแกรมและจะมารวมกัน เพื่อเข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด -19 พร้อมกันอีกครั้งในวันที่ 19 พฤษภาคมนี้ ซึ่งเป็นการตรวจหาเชื้อก่อนเดินทาง 72 ชั่วโมง ตามมาตรการก่อนเดินทางสู่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ซึ่งเบื้องต้นสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยวางเอาไว้ก็คือ 21 พฤษภาคม ทั้งนี้ทางด้านนายแพทย์ไพศาลจันทรพิทักษ์ประธานฝ่ายแพทย์สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ได้มีการเปิดเผยถึงคำแนะนำของทีมแพทย์ ในการฝึกซ้อมของทีมกลุ่มแรกว่า หลังจากมีการตรวจเชื้อรอบล่าสุดไปและไม่พบเชื้อนั้น ทางผู้เชี่ยวชาญจากกรมควบคุมโรค แนะนำว่าสามารถที่จะฝึกซ้อมกันได้แบบเว้นระยะห่าง แต่ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลไม่เสี่ยง เพื่อความปลอดภัยอย่างถึงที่สุด จึงตัดสินใจให้แยกกัน ไม่ต้องมาพบปะสัมผัสกัน อยู่ห้องใครห้องมัน ซ้อมฟิตเนสเช้าเย็นแบบออนไลน์เน้นสภาพร่างกาย โดยนายแพทย์ไพศาลยังกล่าวเพิ่มอีกว่า สำหรับนักเตะกลุ่มแรกที่ตรวจมาแล้วถึง 3 ครั้ง คือวันที่ 30 เมษายนผลเป็นลบ 7 พฤษภาคมมาพบเชื้อ 2 นักเตะกับอีก 4 เจ้าหน้าที่ได้แยกออกไปแล้วและมีการกักตัวในแคมป์ไม่ได้ออกไปไหนตามมาตรการการกักตัวที่เข้มงวดและครั้งล่าสุด 12 พฤษภาคมก็ผลเป็นลบทั้งหมดส่วนตัวเชื่อว่าไม่น่าจะมีการพบเชื้ออีกและการตรวจครั้งสุดท้ายของทั้งสองกลุ่มในวันที่ 19 พฤษภาคมผลที่ออกมาก็น่าจะเป็นลบทว่า เพื่อความปลอดภัย 100% และความไม่ประมาทก็ให้แยกซ้อมกันไปก่อนน่าจะดีกว่า สถานีต่อไปจอห์นบาโจอาจสมหวังที่การท่าเรือ ย้อนกลับไปเมื่อปีพุทธศักราช 2557 เด็กหนุ่มวัย 20 ปีเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเล มาเดินตามความฝันในการเป็นนักฟุตบอลอาชีพเพื่อหาเลี้ยงตัวเองและครอบครัว หนุ่มคนนั้นปัจจุบันค้าแข้งอยู่ในเมืองไทยมาแล้ว 6 ปีเขาคือจอห์นบาโจ นักเตะต่างชาติจำนวนไม่มากที่เป็นขวัญใจไม่เฉพาะแค่ทีมสุโขทัยทีมเดียวแต่หากแต่แฟนบอลทีมอื่นก็รู้จักผู้เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของทัพค้างคาวไฟ ล่าสุดจอห์นบาโจได้โพสต์อำลาขอบคุณทีมสุโขทัย FC ผ่าน Facebook ส่วนตัวไปแล้ว โดยเจ้าตัวแม้จะตัวเล็กแต่ก็เต็มไปด้วยความแข็งแกร่งมาไทยได้เพราะได้รับการชักชวนจากรุ่นพี่บ้านเดียวกันอย่างกีฮูแบร์อดีตนักเตะ BC เทโลที่มากลุยทางไว้ก่อนให้เขาลองมาลุ้นค้าแข้งในไทยก่อนจะไปอยู่กับสุโขทัย FC นับตั้งแต่ปี 2015 เป็นต้นมา จอห์นบัตโจเดินทางมาประเทศไทยครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. 2557 โดยอดีตกองหน้าทีมชาติมาดากัสการ์ผู้นี้เคยไปขอคัดตัวกับการท่าเรือ FC ในปีดังกล่าวยุคที่สิงห์เจ้าท่าเพิ่งจะได้มาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำเข้าไปนั่งเป็นหัวเรือใหญ่บริหารทีม โดยกุนซือคนแรกยุคมาดามแป้งบริหารการท่าเรือคือน้าช่วยสมชายช่วยบุญชุมที่คุมทัพเป็นเวลาทั้งสิ้น 133 วัน แต่แล้วจอห์นบาโจก็ไม่ถูกเลือกอยู่ในทีมเพราะมองว่าเป็นนักเตะใหม่ยังไม่เคยมีประสบการณ์ในไทยลีกมาก่อน อีกทั้งโปรไฟล์ไม่หวือหวาทำให้เจ้าตัวพลาดโอกาสร่วมทัพกับการท่าเรือ FC แต่ท้ายที่สุดบาโจได้คุณสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมอดีตประธานสโมสรในขณะนั้นถูกใจในฝีเท้าและเลือกให้เข้าไปอยู่กับทีมสุโขทัย FC และอยู่กับค้างคาวไฟมานานถึง 7 ปีเต็มณตอนนี้ก็ได้มีข่าวลือออกมาอย่างหนาหูว่าจอห์นบาโจอาจจะได้เป็นสมาชิกใหม่ของการท่าเรือ FC ถ้าเป็นจริงดังข่าวลือเจ้าตัวจะได้ไปสร้างความฝันอีกครั้งกับที่เดิมที่เคยทำให้เขาเศร้าเพราะเคยไปคัดแล้วไม่ติดกับการท่าเรือ FC ยูกิธีระเนศ ทานากะ ลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นล่ามคนใหม่ของอากิระนิชิโนะกุนซือทัพช้างศึกยอมรับแทบไม่มีความรู้เรื่องของฟุตบอลแต่จะพยายามศึกษาเพื่อให้งานออกมาดีที่สุด ยูกิธีระเนศ ทานากะเปิดใจถึงการเข้ามาทำหน้าที่เป็นล่ามคนใหม่ของอากิระนิชิโนะกุนซือทีมชาติไทยที่อยู่ระหว่างเตรียมความพร้อมลุยศึกคัดบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 ที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ โดยอดีตกุนซือทีมชาติญี่ปุ่นเข้ามาคุมทัพช้างศึกตั้งแต่ช่วงกลางปี 2019 โดยมีณัฐกรเทียมกีรกุลเป็นล่ามคนแรก ก่อนที่เจ้าตัวจะโยกย้ายไปเป็นล่ามส่วนตัวให้กับสิทธิโชคพาโสที่ FC ริวกิวทีมใน J2 ญี่ปุ่นทำให้นิชิโนะตัดสินใจดึงธีระเนศ ทานากะเข้ามาเป็นล่ามคนใหม่แทนและเริ่มทำหน้าที่ตั้งแต่ 23 เมษายนจนถึงปัจจุบัน ผมชื่อธีระเนศ ทานากะหรือเรียกสั้นๆว่ายูกิเป็นลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นพ่อเป็นญี่ปุ่นส่วนแม่เป็นคนไทย ส่วนตัวผมเกิดและโตที่กรุงเทพ ตอนเด็กผมเคยไปอยู่กับฟิลิปปินส์มาด้วยช่วงหนึ่งและกลับมาไทยเรียนที่โรงเรียนญี่ปุ่นถ้าจำไม่ผิดก็ตั้งแต่อายุประมาณ 5-13 ขวบ จากนั้นก็ไปเรียนต่อที่ออสเตรเลียจนอายุ 18 ก็มีโอกาสไปเรียนที่ญี่ปุ่น 2 ปีเกี่ยวกับงานด้านดนตรีและกลับมาเรียนที่ไทยต่อจนจบและทำธุรกิจที่บ้านรวมๆแล้วชีวิตของผมอยู่ที่ไทยเป็นส่วนใหญ่และพูดได้3ภาษาคือไทยญี่ปุ่นและอังกฤษ อย่างที่บอกผมทำธุรกิจกับที่บ้านที่บ้านทำเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ช่วยหาห้องพักให้คนญี่ปุ่นเช่าและผมมีโอกาสหาห้องเช่าให้กับคุณนิชิโนะในช่วงปีที่2ที่อยู่เมืองไทยด้วยก็เลยสนิทกับคุณนิชิโนะเป็นพิเศษ ประจวบเหมาะกับล่ามคนเก่าของนิชิโนะไม่อยู่คุณนิชิโนะเลยมาบอกผมว่าหาล่ามค่อนข้างยากเขาอยากได้คนที่รู้จักและสนิทใจกันก็เลยชวนผมให้เข้ามาช่วยตอนนั้นผมบอกเขาว่าขอพิจารณาก่อนเพราะทำธุรกิจช่วยที่บ้านแต่ลึกๆส่วนตัวอยากเข้ามาทำจากนั้นผมตอบตกลงคุณนิชิโนะและผมจ้างอีกคนมาช่วยทำงานแทนผมที่บ้านไปเลย จริงๆแล้วผมเคยทำหน้าที่ล่ามมาก่อนให้กับศิลปินญี่ปุ่นแต่สำหรับฟุตบอลผมเคยเล่นแต่ไม่เคยทำกับมืออาชีพและไม่รู้ว่าจะทำได้ดีหรือไม่ และที่ผมขอเวลาพิจารณาส่วนหนึ่งเพราะคิดถึงเรื่องนี้ด้วย ผมไม่รู้ศัพท์ฟุตบอลไม่รู้จักนักฟุตบอล ผมอาจจะรู้ภาษาญี่ปุ่นแต่ไม่รู้ไทยหรือผมอาจจะรู้ภาษาไทยแต่ไม่รู้ภาษาญี่ปุ่นพอแปลตามตัวบางทีมันก็ไม่ได้ไหนจะเป็นเรื่องอารมณ์ของการสื่อสารที่เข้ามาอีกแต่คุณนิชิโนะก็ให้กำลังใจและบอกว่ามีแต่ยูกินี่แหละที่จะต้องเข้ามาช่วย ผมทำการบ้านของตัวเองหนักผม list รายชื่อนักฟุตบอลพยายามท่องจำทั้งชื่อเล่นและชื่อจริงอย่างเช่นบอยฉัตรชัยหรือตังสารัตและพอมาเข้าแคมป์ที่ทีมชาติก็ต้องจำชื่อจำหน้าไปด้วยค่อยเป็นค่อยไป บางทีศัพท์เฉพาะของฟุตบอลก็ยากเหมือนกัน เพราะเราไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวันเลย แน่นอนกดดันอยู่แล้ว อย่างที่รู้นี่เป็นทีมชาติ ไม่ใช่ฟุตบอลทีมเด็กๆที่เตะเล่นกัน ถ้าเป็นแบบนั้นคงไม่ยาก แต่คุณนิชิโนะก็ให้กำลังใจตลอด เขาบอกว่าไม่ต้องซีเรียสหรือคิดมาก ค่อยๆฝึกเดี๋ยวก็จำได้เอง และระหว่างที่แปลสื่อสารกับนักฟุตบอล ก็ได้พี่จุนอนุรักษ์ศรีเกิด และพี่ละอิสระศรีทโลคอยช่วยด้วย อย่างคำไหนที่ผมอาจจะแปลแปลกๆ พี่ๆทั้งสองจะช่วยแปลเป็นคำศัพท์เฉพาะ ใช้บอกนักฟุตบอล โดยรวมเริ่มปรับตัวได้แล้ว มีแค่บางอย่างในแต่ละวันที่ต้องจำให้ได้ เพราะแผนแต่ละวันไม่เหมือนกัน เช่นเล่นอันนี้เรียกว่าแบบนี้ หรือคนไทยเรียกแบบนี้ ตอนเด็กผมเคยมีประสบการณ์พูดต่อหน้าจักรพรรดิญี่ปุ่นมาแล้วแต่สั้นๆ ยังมีเวลาพูด2นาที พูด2นาที แต่อันนี้ทุกวันทุกวัน แต่สถานการณ์มันไม่เหมือนกัน รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ท้าทายที่สุดในชีวิต